ทุกคนเราอยู่ที่ทองดีคาเฟ่รู้ป่าวว่าอยู่ตรงไหนคลองสามจ้ะทุกคน คลองสามคลองสามทุกคนทองดีคาเฟ่บรรยากาศดีมากคนรับปริญญาเขายังมาถ่ายที่นี่เลยทุกคนอยู่รังสิตคลองสามทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันนะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า โอ้ยไฮโซมากทุกคนดูสิ โอ้ตายเขาตั้งใจทำคาเฟ่ระดับสากลทุกคน นี่ค่ะข้างนอกก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบชิลๆเนาะมีความเป็นส่วนตัวตรงนี้คนจะชอบมากเลยทุกคนจ๋า จะได้ไม่เขินไม่เกรงทุกคนเห็นไหมฮะ คนเข้าตลอดนะไรดงไรเดอร์เห็นไหมฮะบัณฑงบัณฑิตก็มา เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกค่ะทุกคน ทองดีคาเฟ่แฟคทอรี่นะทุกคนเรียกให้จบค่ะเอาจำง่ายๆว่าทองดีแล้วกันอะทองดี Factory Cafe and Restaurant ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ อุ้ยทุกคนดูสิ อืมคลิปช่องนี้จริงๆเราโดนปิดกั้นอยู่แต่เราก็จะขยันลงค่ะเพราะเดี๋ยวมันก็จะเปิดให้โลกรู้แล้วก็มา repost ใหม่ได้ตอนนี้เราต้องลงไปก่อนทุกคน TikTok ก็โดนนะปิดกั้น YouTube ก็โดนปิดกั้นเพราะว่าอะไรถ่ายถ่ายไปบางทีมีเสียงนกอย่างเงี้ยไม่โดนนะฮะไม่โดนแบนฮะแต่ถ้ามีเสียงดนตรงดนตรีเสียงจากทีวีเวลาไปพักโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจ๋าว้ายสวยมันก็จะมีเสียงจากโฆษณาเสียงจากเพลงใช่ไหมเสียงจากเพลงในบรรยากาศนะฮะเขาก็จะบอกว่าเรานี่ละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาทั้งๆที่เราไม่ได้ละเมิดเลยเสียงเขามาเองตามโรงแรมบรรยากาศอย่างเวลาไปคาเฟ่ใช่ไหมเขาจะเปิดเพลงแต่ที่นี่เขาจะมีเสียงนกค่ะเสียงนกกงนกแก้วนกธรรมชาติมากทุกคนดูใบนี้สวยมาก ว้ายสวยสุดยอดนี่พวงครามทุกคน วันนี้ถ้าเกิดครับมีเป็นต้นทุลูกพุลูกอะไรลูกเบเนาะแบบคนที่จังหวัดแถวแถวภาคใต้เขามีแถวริมทะเลฮะเขาก็จะมีอีกบรรยากาศหนึ่งนะทุกคนจ้ะแต่นี้บรรยากาศมวลแมกไม้แบบว่าดูสิ นี่จะหาชมได้ที่ไหนเนี่ยสวยมากสวยมากเลยพี่ดูสิ นี่สวยเนาะหายากมากเลยอ่ะต้นไม้เขาเข้าใจมานี่หาดูสิทุกคน อืม คาเฟ่อลังการงานสร้างคาเฟ่ Factory Cafe ทองดีค่ะทุกคนเรียกให้ถูกนะฮะ เรียกสั้นๆว่าทองดีทองประกายแสดทุกคนเคยดูไหมจำง่ายๆเลยทุกคนเออจำง่ายๆอ่ะมีนกเดี๋ยวเดี๋ยวนกอยู่ตรงไหน พามาชมก่อนทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่ถ่ายทำไมไม่ไปกินอืมเมื่อกี้โดนชาเข้าไปชาเย็นชาไทยที่นี่ก็อร่อยมาก อยู่ไหนอะนก นี่ตรงนี้เลยทุกคนเขากำลังสร้าง บ้านให้เขาเพิ่มเติมไงฮะทุกคนจ๋าบรรยากาศธรรมชาติสุดๆนะฮะ อ๋อมีห่านด้วยทุก นี่มีห่านด้วย อืม เลิศใครมีลูกมีหลานจะต้องชอบยิ่งเข้าไปอีกนะฮะ อ่า ทุกคนเสียงเสียงนกเสียงกาเพราะมาก โอ้โหเขามีความสุขอะทุกคนจ๋าบรรยากาศ สุดๆนะฮะเนี่ยต้องต้องขอบคุณฟ้าดินที่ทำให้เราได้เจอคาเฟ่ที่แบบ one of the best ทุกคนนี่ค่ะ ดูสิ ปลาคงปลาคาร์ฟสวยจังเลยตัวนั้นเป็นสีเหลืองทุกคน อุ้ยมีสีเหลือง ไม่ใช่มีแต่สีทองสีแสดนะฮะทุกคน มีสีเหลืองด้วยทุกคนครับ อลังการ นี่ถ้าเป็นอากาศช่วงหน้าหนาวยิ่งดีแต่ที่นี่ต้องมาทุกฤดูกาลนะจ๊ะทุกคนดอกไม้เขาก็จะเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลไง ใช่ไหมล่ะอ่าดูสินี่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 ทุกคนเดี๋ยวมาดูด้านหน้า ไปไปดูด้านหน้า นี่ค่ะทุกคนรถราก็มาจอดกันอย่างนี้เลยเนี่ยทะลุทะลุไปถึงตะลงทงตลาดไทยทะลุไปรังสิตนครนายกได้หมดจะไป โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ได้ไปโรงพยาบาลกรุงเทพธนใช่ไหมเนี่ยทุกคนดูสิทายมาสิคันไหนรถของเราทุกคน คันไหนจ๊ะ คันไหน <laughs> คันไหนรถของเราทุกคน <laughs> ทุกคนจะต้องแบบว่าทายไม่ถูกทุกคนจ๋าสวยมากเลิศหาอย่างกับอยู่เมืองนอกนี่มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะ เนาะเหมือนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มีความเป็นแบบ อินเตอร์ผสมแบบไทยๆอะฮะ มากเลยอะ ชอบจังเลยทุกคนขอบคุณฟ้าดินนะฮะที่ทำให้เราได้มาเจอคาเฟ่ดีๆแบบนี้ นะมีน้ำตกน้ำตกไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นะฮะทุกคน มีความเป็นส่วนตัวกันเองเนาะ นะ เลิศมาก โอเคเนาะ นี่ฮะทุกคน สวยนี่ต้นหลิวใช่ไหมทุกคน หลิวเนาะแนวแบบเหมือนยูคาลิปตัสอะทุกคนแต่ใบก็จะแบบหลิวลู่ลมนะฮะ ทุกคน เลิศมากเมนูเนาะเดี๋ยวเราต้องถ่ายเมนูให้ชาวโลกรู้ด้วยแหละ ว่าที่นี่เขามีเมนูอะไรบ้างแต่ทุกคนดูหน้าตาสิตรงปกมากๆนะฮะ